ไซรัปคีโตน้ำหวาน ทานเท่าไหร่ก็ไม่รู้สึกผิด ดื่มได้ไม่อั้นนะ เพราะศูนย์ทุกอย่างขอดื่มแป๊บ สดชื่นมากๆปะดูกัน เป็นไซรัปหญ้าหวานแต่งกลิ่นนะจ๊ะ อันนี้ยี่ห้อเขาศูนย์แคลศูนย์ carb ศูนย์ fat โอ้โหดื่มได้ไม่อั้นนะจ๊ะ ไม่ต้องรู้สึกผิด เพราะว่าศูนย์ทุกอย่างจ้า รสชาติเขามีให้เลือกเพียบเลยนะ อันนี้โคลาส่วนอันเนี้ยชาไทยขวด สามร้อยมิลลิลิตรนะจ๊ะ ชงได้ประมาณ สามสิบ แก้ว โอ้โหมากๆแต่ราคาไม่ถึงร้อยบาทจ้า วิธีชงก็ง่ายๆนะจ๊ะ เตรียมน้ำแข็งมาก่อน จากนั้นเปิดฝาจ้า บีบประมาณ สอง หยดก็พอเนี่ยใส่ลงไปนะจ๊ะ จากนั้นเปิดโซดาจ้า อืมเทเข้าไปนะ ประมาณครึ่งขวดนะจ๊ะ เทแบบนี้เลย จากนั้นคนหน่อย อืมหอม รอก่อนนะ สดชื่นมากจ้า option เขายังไม่หมดนะจ๊ะ นอกจากผสมน้ำเย็นๆแบบนี้ทำเยลลี่ทำขนมหรือผสมน้ำอุ่นๆ เลือกตามที่ชอบได้เลยจ้า ขอดื่มอีกคำ เรียบร้อยแล้วจ้า ไซรัปน้ำหวานศูนย์แคล